สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ ทางร้าน phoenix ดีใจมากที่ได้ดูแลทรงผมและก็สีผมให้กับน้อง
อ๋อ ญาดา Miss Grand Thailand ค่ะ
Miss Grand Thailand ปีอะไรลูก
สองพันสิบสาม ค่ะ
ค่ะ เป็นรุ่นพี่น้องปลา
ใช่ค่ะ
ค่ะน้องปลา Miss Grand แล้วก็น้องอ๋อ Miss Grand นะคะ เห็นแต่ในรูปแล้วก็ติดตามทางคลิปทางอะไรทางน้องอ๋ออยู่ตลอดเลยค่ะ แต่วันนี้ดีใจที่ได้ ทำผมให้กับน้อง ซึ่งได้ไปไหนนะลูกเป็นตัวแทนประเทศไทยไปไหน
ไปที่ประเทศมาเลเซียค่ะเป็นอีเวนต์
ไปทำอะไร
เป็นอีเวนต์โปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวประเทศมาเลเซียค่ะ
ค่ะพูดดังๆได้เลยลูก
เราก็จะไปเจอ เซเลบจากหลาย ๆ ประเทศเลยงานนี้ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม
เมืองไทยไปกี่คนคะ
ไปทั้งหมด สี่ คนค่ะ
สี่คนเนี่ยเมื่อกี้ทำผมไปผู้ชายสองคนเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ค่ะ ก็จะมีอ๋อเป็นผู้หญิงแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งไป งานนี้ก็เจอเซเลบจากอีก เก้า ประเทศทั่วอาเซียนเลยค่ะ เรียกว่าต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด
ค่ะ เห็นไหมเขาไปโปรโมทการท่องเที่ยวที่มาเลเซียกันนะคะเขาค่อยให้คนไปเที่ยวที่มาเลเนาะค่ะคาดว่าปีหน้าของเมืองไทยก็คงจะมีอีกเนาะอยากให้เมืองไทยโปรโมทประเทศไทยด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ ได้เลยค่ะ
วันนี้น้องไหนครับช่างอิ๋วคะ
ค่ะ
ช่างอิ๋วทำสีผมอะไรให้คุณน้อง
วันนี้ทำเคลือบเงาค่ะ เพราะว่าผมแห้งจากการดัด
ใช่
แห้งจากการดัดผมแล้ววันนี้น้องอิ๋วจะทำการเคลือบเงา
แล้วก็ทรีทเมนต์
ทรีทเมนต์ของ เอส พี Lux Oil นะคะ ตามไปดูขั้นตอนในการทำไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ กับน้องเออน้องน้องอ๋อ
นี่ค่ะ อ๋อค่ะ ยาดาค่ะ
น้องอ๋อยาดานะคะ มาในหันหันหลังนิดนึงลูก อันนี้คือเราม้วนทำให้กับผมอยู่นานใช่ไหม
ใช่
เพราะผมนางอ่ะเป็นผมเส้นเล็กแล้วก็
มาก
คลายรอนง่าย น้องอิ๋วก็เลยดัดเอ้ยอะไรนะก็เลยม้วน
ใช่ค่ะ ใช่รอนเล็กให้
รอนเล็กนิดนึงใช่
เรียกว่าพรุ่งนี้ทำงานนี่คือรอนยังอยู่ค่ะ
นี่ ทำอะไรลูกทำอะไรให้
อ่าเคลือบเงาแล้วก็ทำทรีทเมนต์ เอส พี Lux Oil
เอส พี ลักออยแล้วก็เคลือบเงานะคะ โอเค
ผมก็จะเงาขึ้น
เจอกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องเป็นตัวแทนแห่งประเทศไทยนะคะ ไป
มาเลเซียค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ